อุปกรณ์ในการให้ออกซิเจนนะคะ จะประกอบไปด้วย เครื่องที่ควบคุมอัตราการไหลของออกซิเจนนะคะ จะมีสเกลตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบห้า ค่ะ อันที่สองก็จะเป็นขวดนะคะในการให้ความชื้นค่ะ แล้วก็จะมีน้ำที่เติมนะคะ ก็จะเป็นน้ำ sterile water ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์ในการให้ออกซิเจนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมีอยู่สาธิตอยู่ สอง อันนะคะ ก็คือ cannula นะคะ ที่เป็นสาย cannula นะคะ และอีกอันนึงก็คือแบบ mask with bag นะคะ ซึ่งสองตัวนี้นะคะ จะเป็นการให้ออกซิเจนแบบความชื้นต่ำค่ะ ต่อไปเราก็จะมาสาธิตการให้ออกซิเจนกันนะคะ หลักการให้ออกซิเจนนะคะ เราก็ต้องตรวจสอบออเดอร์ของแพทย์ก่อนนะคะ ว่าแพทย์จะให้ออกซิเจนแบบไหนนะคะ เช่นในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาดูเรื่องของหลักการให้ออกซิเจนแบบสาย cannula นะคะ เราก็จะต้องเติมน้ำนะคะ sterile water เข้าไปที่ขวดให้ความชื้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำขวดให้ความชื้นมาต่อเข้ากับอุปกรณ์ที่เพิ่มอัตราการไหลของออกซิเจนนะคะ หมุนให้แน่นค่ะ เคสนี้นะคะ แพทย์สั่งเป็นออกซิเจน cannula สาม ลิตร per min นะคะ เราก็จะใช้สาย cannula นะคะ ต่อเข้าไปกับขวดที่ให้ความชื้นนะคะ และเปิดออกซิเจนไปที่ สาม ลิตรค่ะ ให้สเกลมันขึ้นที่เลขสามนะคะ หลังจากนั้นก็ทดสอบนะคะว่ามีลมออกมาหรือไม่นะคะ ถ้าเราทดสอบว่ามีลมออกมานั่นแปลว่ามีออกซิเจนออกมานะคะ และเราก็จะนำสายตัว cannula นะคะ ไปคล้องที่จมูกของคนไข้ทั้งสองข้าง และก็ดึงขึ้นไปให้กระชับค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลักการให้ออกซิเจนแบบ cannula นะคะ แล้วเราก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าสายที่ให้นะคะ ต่อเข้ากับเครื่องที่ให้ออกซิเจนหรือเปล่านะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นการให้ออกซิเจนแบบ mask with bag นะคะ การให้ออกซิเจนแบบ mask with bag นะคะ เราก็จะต่อตัว mask with bag นะคะ เข้าไปกับขวดความชื้นนะคะสำหรับเคสนี้นะคะ แพทย์ออเดอร์ก็คือออกซิเจน mask with bag สิบ ลิตร per min เราก็จะเปิดออกซิเจนสเกลไปที่ สิบ ลิตรค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเราจะใช้มือปิดนะคะ ตรงข้างบนนี้ ถ้า bag เร พองนะคะ นั่นแปลว่ามีปริมาณออกซิเจนเข้ามานะคะ โอเคค่ะ และเราก็จะนำฝาครอบนะคะ ไปครอบที่จมูกของคนไข้นะคะ ให้แนบชิด หลักการก็คือให้ฝาครอบนะคะ แนบชิดที่จมูก แล้วก็ปากของคนไข้นะคะ และตัว bag นะคะจะต้องพอง นั่นแปลว่าคนไข้จะได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเรื่องของการให้ออกซิเจน cannula แล้วก็ให้แบบ mask with bag ค่ะ